ถ้าผู้ใดว่าข้าพเจ้ารักพระเจ้าแต่ใจยังเกลียดชังพี่น้องของตนผู้นั้นก็เป็นคนพูดมุสาเพราะว่าผู้ที่ไม่รักพี่น้องของตนที่แลเห็นแล้วจะรักพระเจ้าที่ไม่เคยเห็นไม่ได้ ดังนั้นต่อให้ปากเราร้องเพลงลูกรักพระองค์ แต่ตลอดเวลาในใจของเรายังเกลียดคนอื่นพระคัมภีร์บอกเราเป็นคนมุสา เราโกหก ถ้าเราจะบอกว่าเรารักพระเจ้าเราต้องรักคนอื่นได้ เพราะอะไรครับเรามองไม่เห็นพระเจ้า แต่คนที่เรามองเห็นและถูกสร้างขึ้นตามพระฉายของพระองค์เรายังรักไม่ได้ แล้วเราจะไปรักพระเจ้าที่เรามองไม่เห็นได้อย่างไร ดังนั้นเริ่มที่จะรัก คนที่เรามองเห็นเอเมนไหมฮะและคุณรู้ไหมเวลาที่คุณรัก มนุษย์คุณกำลังแสดงความรัก ต่อพระเจ้า จำได้ไหมครับที่พระเยซูตรัสใครเอาน้ำเย็นให้กับคนของเราผู้นั้นจะไม่ขาด บำเหน็จการเอาน้ำเย็นไปให้กับใครสักคนหนึ่งก็เป็นตัวแทนของความรักเพราะความรักคือการให้ และเมื่อพระเจ้าเห็นพระองค์ไม่ได้บอกว่าเป็นการกระทำธรรมดาเป็นแค่น้ำเย็น พระองค์ประทับใจจนต้องมีบำเหน็จเตรียมเอาไว้ให้ พี่น้องครับ เรามารวมประชุมกันที่นี่ที่คริสตจักร นี่แหละเป็นที่ที่ดีที่สุดที่เราจะฝึก ในการรักซึ่งกันและกัน เอเมนไหมฮะ